พามาดูอีกคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะ ซึ่งถือว่าเป็นทีมท็อปของไทยลีกหนึ่งนะคะ เจอกับขอนแก่นยูไนเต็ด ปรากฏว่าขอนแก่นยูไนเต็ดสามารถพลิกชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในรายการเมืองไทยคัพไปได้ค่ะ เกมนี้แบงค็อกมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นหลายคนไปพักเป็นสำรองนะคะ ก็ทำให้เกมเนี่ยไม่ไม่ค่อยไหลลื่น แล้วก็ไม่ต่อเนื่องก็ทำให้เกิดจังหวะที่การจบสกอร์เนี่ยยังดูขัดขัดกันเกินส่วนเจ้าบ้านก็คือขอนแก่นยูไนเต็ดก็รู้ดีว่าตัวผู้เล่นแล้วก็ขนาดของทีมเนี่ยเป็นรอง ก็อาศัยใช้เกมรับและหาจังหวะสวนกลับ กระทั่งแท็กติกนี้มาเข้าทางขอนแก่นยูไนเต็ดค่ะ เพราะว่าช่วงครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบห้า จากจังหวะชิษณุพงษ์โชติทำชิ่ง หนึ่งสอง กับเฟลิเป้อโมริม ก่อนที่ชิษณุพงษ์จะหลุดเข้ากรอบเขตโทษ ยิงบอลสวนปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเข้าไปทำให้เจ้าบ้านขอนแก่นขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ และช่วงท้ายเกมเนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ทำให้ทรูแบงค็อกเนี่ยได้ฮึดขึ้นมาได้นะคะ เมื่อนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ได้ประตูตีเสมอเมื่อธิติพันธ์พ่วงจันทร์เปิดบอลไปให้ธีรศิลป์แดงดาโมงบอลเข้าไปให้ตีเสมอเจ้าบ้านไปได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็จบ เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์นี้ค่ะ คือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ก็ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาทีเพื่อหาผู้ชนะในเกมนี้ และกลายเป็นว่าช่วงต่อเวลานาทีที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ขอนแก่นยูไนเต็ด นำแบงค็อกยูไนเต็ดได้อีกครั้งเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อยศกรนาถสิทธิ์แตะบอลให้อามาดูออตตาร่าวิ่งมายิงเข้าไปค่ะคุณผู้ชมคะ แต่แบงค็อกยูไนเต็ดก็ไม่ยอมง่ายๆค่ะ มาได้ประตูตีเสมอขอนแก่นยูไนเต็ด สอง ประตูต่อสอง จากการยิงของเซยะคุโรนิ ก็ทำให้ช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังจบกันไม่ลงค่ะ เสมอกันอยู่ สอง ประตูต่อสอง นะคะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ต้องหาผู้ชนะจากการดวลจุดโทษเพื่อเข้ารอบต่อไปนั่นเอง จากการดวลจุดโทษเป็นเจ้าบ้านขอนแก่นยูไนเต็ดที่ทำหน้าที่ยิงได้แบบแม่นยำกว่านะคะ เอาชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อสาม พลิกล็อกผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในรายการนี้ได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชมคะ
จริงๆ เกือบจะฝั่งทาง True Bangkok United ได้ถึง สอง ครั้ง สอง ครานะครับ ในเกม เก้าสิบ นาทีมาโดนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากธีรศิลป์แดงดา ต่อเวลาก็เกือบจะชนะได้อยู่แล้ว สุดท้ายก็มาจบที่การดวลจุดโทษ ก็ทำให้ True Bangkok ตกรอบไปสำหรับในรายการนี้นะครับ